ท่านเป็นถึงหมออยู่ทางภาคบนนะครับจึงนำทีมมาเฉพาะท่านองค์นี้ครับผมจำชื่อไม่ถนัด
ที วันนี้มาภาคครบสามปีแล้วก็ได้เตรียมของแจก ท่านทั้งหลายจะทำบุญหรือไม่ทำบุญนั้นไม่ไม่ไม่ได้เป็นจุดยืน แต่ก็ได้เตรียมของฝากว่าต่อไปข้างหน้าท่านหาไม่ได้ เพราะว่าสามปีจัดครั้งหนึ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ครูบาอาจารย์นั้นจะต้องเป็นของบริสุทธิ์ ไม่ใช่เป็นของลักไม่ใช่เป็นของกุมา ฉะนั้นเพื่อทำของเหล่านี้ให้เป็นบริสุทธิ์ขอ นิมนต์พระคุณเจ้าที่มานั่งทั้งพระภิกษุและสามเณรทุกรูปผู้เจริญในธรรม นิมนต์จยันโตบายศรีและเครื่องสังเวยให้เป็นมงคลในพิธีขอกราบนิมนต์
ภา
ตามแบบโบราณ ได้สอนสืบสืบกันมา
สักเคข้าพเจ้าขอเชิญฝูงเทพยดาซึ่งสิงสถิต อยู่ในจมกาภวาจรสวรรค์ กาเมอยู่ในกามภพจะรูเปอยู่ในรูปภพ คือโสลดมหาพรหม กิริสิขรตเต อีกทั้งเทพยดาเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหวและภูหายอดคีรี ถึงเวลาเลิกงามยามดี ธรรมัสวนกาโล ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เข้ามาสดับรับฟังพระสัทธรรมพร้อมกันอายัมปทันตา ดูก่อนท่านผู้ประเสริฐยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญมั่วสุมประชุมไม่พร้อมเพรียงกันในสถานที่นี้เถิด ที่ลูกตั้งพิธีไหว้ครูอาจารย์ครูหมอทุกท่าน ก็เชิญได้มาสามปีกำหนดนาได้จบ สามปีกำหนดได้จดจำไว้ว่าลูกจะได้ ไหว้ครูอาจารย์จัดเครื่องบายสีตั้งโรงพิธีที่ในศาลา บายสีสายฟ้าตั้งไว้ครบครันครบกล้วยอ้อยทั่วงาอีกทั้งเครื่องกยาบวชจัดไว้เป็นที จัดไว้เป็นทีทีข้าวเหนียวข้าวเจ้าอีกทั้งมะพร้าวอ่อนจัดไว้ทุกตอนมิได้ขาดเนื้อหัวหมูไก่ลาวพร้อมทั้งกับข้าวตั้งไว้มากมายตามที่ทำมามิได้ขาดเหลือเพื่อครูอาจารย์ สามปีแล้วหน้าเวียนมาบรรจบมาวันนี้ได้ครบจึงทำหน้าพิธีไหว้ครูลำลึกนึกถึงอาจารย์ครูหมอทุกฐานที่ให้ตำราฤาษีโคดมฤาษีตาไฟจงมาไวไว เข้าสู่พิธีจงเครื่องบายสีหลับเครื่องสังเวยอาจารย์ทั้งหลายหากไม่ได้ออกถืออย่าถือเอาผิดลูกข้อตั้งจิตขอเชิญท่านมารับเครื่องบายสีวันนี้ทุกฐาน ได้เลิกแล้วนอก็เบิกบายสีให้ครูใจดีได้ชมทุกฐานเมื่อรับชมบายสีแล้วก็เชิญครูแก้วทุกฐานที่มา จงช่วยปกป้องคุ้มครองลูกศิษย์นะโดยกระแสจิตช่วยคุ้มรักษาคุ้มหน้าคุ้มหลังแต่โยมโยมที่มาเข้ารวมพิธีโยมทำสิ่งใดต่อไปข้างหน้าขอให้โยมที่มาสมปรารถนาประสิทธิเม โอมสิทธิสวาโหม ลุกเชิญคุณครู
โอมเชิญเชิญตำนวนราชาครูอ้อยเร่งมาตัวก็จะคอยล้นวันนี้วันดีก็จะก็จะเชิญมนต์จะก็ถวายก็ตอกดอกไม้ถูกเทียนมาครูสำหรับใบสีมาครูตัวการ ต้องเชิญครูเอ้ยแล้วมาเป็นประธานวันนี้วันดีก็จะขอทำการขอให้มีใจประสิทธิเมโอมชัยโยชัยเยประสิทธิเม
กรรมจะโหสิกรรมระยาสังสุเมตตา
น้อมศรัทธา เดชะบารมีขอฐานทุกองค์อาจารย์ครูบาอาจารย์ข้าพเจ้า
องค์การกินจุลตังปานานังปามากปตินามังอธิกเปจัน อธิกเปจัน
จะเสกน้ำมนต์นะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเวรักันโตรักันโต
อธิกเป ข้าพเจ้าขอชื่อฤาษียังมีทาย
ก็เชิญคุณครูเชิญท่านมาสู่ในวันนี้นะครูดำครูเข้าเชิญเจ้าอัด เชิญเจ้าเสวยข้าวอัตราข้าแทงไว้ข้า ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อ่าพอดีก่อนที่ท่านจะลุกขึ้นที่ไม่ได้ครอบครูขอเชิญหันไปทางโน้นรดน้ำมนต์จากหลวงพ่อพระครูธรรมธรเสริมสุจิตโตได้ณบัดนี้เลย
อ่าสักหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วนะครับท่านรับวัตถุมงคล พอท่านได้กับพ่อแก่เสร็จแล้วท่านดูหลวงพ่อคนนี้จะเล่นน้ำกรดให้ท่านดูนะครับพวกที่มีกิ๊กมีกั๊กพยายามเอาติดตัวไว้ รับประกันคุณภาพ นะเดี๋ยวท่านจะเล่นคนให้ดู ไม่ใช่ว่าท่านจะอุตริไม่รู้จะทำนะครับ ถ้ารถหญ้าหญ้าก็ตายแค่เชื่อเชื่อท่านก็ขาดแต่มือท่านบอกเป็นอย่าง เดี๋ยวผมจะให้ท่านเล่นคนให้ดู นะครับ แค่นี้เราไม่ได้อุตริมนุสธรรมเดี๋ยวก็ปรับอาบัติสังฆาทิพระ แต่ท่านจะแสดง อาวัตถุมงคลรุ่น หลวงพ่อคล้ายพ่อแก่นะครับซึ่งขณะนี้คุณหมอจะเป็นผู้แจกอยู่มา เอาให้อาจารย์เหรอนึกว่าหมอไม่กันเองครับ คนศิษย์รุ่นพี่ผมศิษย์รุ่นกันเป็นป่า ห้าปีเต็มๆนะครับเข้าไปเลยครับเวียนก็ไปเลยนะครับหรือใครจะร่วมทำบุญนะครับก็นั่นแหละครับในในพาน ยกไปด้านหน้าเลยก็ได้นะครับ ช่วยยกไปด้านหน้าหน่อย ตั้งด้านหน้าหน่อยแล้วตั้งด้านท่านนะ ใครจะครอบครูเข้าไปเลยไม่ต้องกลัว ยกไปด้านหน้าเลยครับ เร็วผิดเก่งตรงนี้ ครั้งสั่งขอมาสักคำสักใครที่มาขอสักคำ ถ้ามาแก่ๆหน่อยเที่ยวฟัน พอแก่พุทธาภิเษกในวันนี้นะครับอีกด้านก็ใช้นะครับ อีกด้านพ่อแก่จะมีเหล็กไหลน้ำฝังหนึ่งเม็ดนะครับของนี้เองครับ ไม่ได้ว่าจะหมดแต่ไม่รู้ทำ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเราจะดู แต่ดูที่ผมแฝงตาองค์ละองค์นะครับ